สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียน เราจะเรียนกันในหน้าที่สามสิบห้าค่ะ เก็บเงินหยอดกระปุก อ่าเป็นวิธีการอะไรคะลูก ประหยัดอดออมออมเงินใช่ไหมคะ ฟังข้อความพร้อมพูดตามครูแล้วคัดตัวเลขตามรอยปะ อ่าเด็กๆดูก่อนนะคะในรูปภาพ เหรียญบาทใช่ไหมคะหนึ่งบาทเหรียญห้าบาทและเหรียญสิบบาทให้เด็กๆเขียนตัวเลขก่อนตามรอยปะนะคะ เด็กๆก็คัดลงไปเลยหนึ่งบาท ห้าบาทและก็เหรียญสิบบาท จากนั้นฟังข้อความ แล้วก็ขีด ทับนะคะลูกภาพเหรียญหนึ่งบาท ให้มีจำนวนที่สัมพันธ์กับข้อความแล้วระบายสีภาพ อ่ะเรามาฟังข้อความกันนะคะ วิวเหลือเงินค่าขนมสามบาท จะนำไปหยอดกระปุกออมสินเพื่อนๆช่วยวิวนำเงินไปหยอดกระปุกออมสินให้ด้วยนะคะอ่ะวิวเหลือเงินทั้งหมดกี่บาทคะลูก สามบาทใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เราจะต้องระบายสีเอ้ยขีดทับใช่ไหมคะ ขีดทับสามบาท หนึ่งบาท สองบาทสามบาท จากนั้นเห็นไหมคะมีเงินสามบาทหยอดกระปุกออมสิน สามบาทแล้วเด็กๆก็จะต้องระบายสีรูปภาพออมสินรูปหมูให้สวยงามด้วยนะคะ อ่าเด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ จากนั้นให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาจริยะ คิว เอ ขึ้นมา วันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่ หน้าที่สองนะคะลูก อุปกรณ์ป้องกันฝนอ่าเวลาฝนตกเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง ลากเส้นโยงภาพเด็กไปหาอุปกรณ์ป้องกันฝนที่เหมาะสมอ่าในข้อความนะคะ น้องบุ้งจะไปโรงเรียนแต่ฝนตกเพื่อนๆช่วยคิดหน่อยว่าจะแก้ปัญหาโดยเลือกอุปกรณ์ใดเพื่อป้องกันไม่ให้เปียกฝน อ่าเรามาดูสิคะจะให้บุ้งเลือกอะไรอุปกรณ์แรกก็คือหมวกแก๊ปแล้วก็แว่นตา อุปกรณ์ที่สองก็คือชุดกันฝนและก็ร่ม อ่าเด็กๆจะเลือกอะไรให้บุ้งคะไม่ให้เปียกฝน อ่าต้องเลือกอะไรคะชุดกันฝนนี้ใช่ไหมคะ เราต้องไปเลือกให้บุ้งเลย จะให้บุ้งเดินทางไปตรงไหนดี ตรงไหนดีคะอ่า เด็กๆก็เลือกการเดินทางให้บุ้งเลย เนี่ยก็จะเจอชุดกันฝนแล้วเห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยนะคะ